สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจพาคุณตาสายฮาไปเที่ยวนะคะ คุณตาขอให้พาไปอยู่ที่หนึ่งก่อนอื่นเราขอแวะคาเฟ่ก่อนค่ะ
อันนี้อะไรคะอันนี้บัวลอยนะคะ
เนี่ยบัวลอยน่ะ
คุณตาก็เคยทานนะคะบัวลอย แต่แกคงไม่เคยเห็นจัดเสิร์ฟแบบอลังวังเวอร์ขนาดนี้ แกก็เลยถามย้ำ เราสั่งบัวลอยนมสดให้นะคะ ก็จะ healthy ขึ้นมานิดนึง ไม่หวานมากนะคะ แล้วก็ไม่มันกะทิด้วยค่ะ ที่ร้านเดิมนะคะก็คือร้านสอนทองเลียบทางรถไฟจังหวัดลำพูนนะคะ ที่เรามาคราวก่อนกับเพื่อน
อร่อยไหมคะ
คราวก่อนเรามาแล้วติดฝนค่ะ
อ่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ
กดเยี่ยมกดเยี่ยม ยกนิ้วเยี่ยม เอออ่ะยกนิ้วเยี่ยมแหละ
เข้ามาหลบแดดค่ะคราวนี้
ปัจจัยไว้เว้ย
จริงๆก็อร่อยนะคะแต่แกไม่กล้าชมตรงๆ
อ่ะ ยกนิ้ว
เราก็เลยบอกให้แกยกนิ้วให้ทางร้านนะคะ เป็นกำลังใจ พี่สาวสั่งราดหน้าทะเลนะคะ คุณแม่สั่งผัดไทยกุ้งสดค่ะ ส่วนเรานั้นสั่งแกงเขียวหวานผัดแห้งนะคะ
เนื้อนี่มันเหนียวแล้วนะ
ทานเสร็จเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้ว บ้านม้าจังหวัดลำพูนนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ คุณตาอยากได้เตียงค่ะ แกบอกว่าแกวัดมาจากบ้านแล้วนะคะ จะเอาไซส์เดียวกับที่บ้าน แล้วดูแกวัด แกวัดแบบศอกศอกมาแบบนี้นะคะ แกบอกว่าทำไมมันดูเล็กกว่าที่บ้าน จริงๆมันก็คือไซส์เดียวกับที่บ้านค่ะ เราก็พาแกไปดูหลายร้านเลยนะคะ แต่เนื่องจากอากาศเนี่ยร้อนจัดนะคะ แกก็เดินไม่ค่อยไหว แกก็มีเล็งๆที่ถูกใจไว้แล้วค่ะ แต่เนื่องจากค่าขนส่งราคาก็แพงนะคะ แกก็เลยจะมาอีกทีนะคะ วันหลัง เสร็จสรรพกลับไปเยี่ยมเจ้าหมาดุกดิกนะคะ แล้วก็แวะชมสวนหน้าบ้านแกหน่อยนึง